นะฮัลโหล สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาสอนวิธีการลงโปรแกรมตัว Stable Diffusion ละกัน จริงๆผมจะสอนตัวที่เป็นตัว AnimateDiff นะฮะ แต่นี้ผมลองทำ Windows แบบเปล่าๆมายังไม่เคยลงโปรแกรมอะไรเลย เพราะว่าในพื้นฐานตัว Stable Diffusion เนี่ย ตัวที่ต้องลง 2 ตัวหลักๆเลยคือตัว Python กับตัว Git นะครับ Python ผมจะแนะนำเป็นเวอร์ชัน3.10.9 จะใช้ได้ค่อนข้างโอเคหน่อย ถ้าเกิดใหม่กว่านี้บางทีก็อาจจะมีปัญหาพวกซอฟต์แวร์มันทำงานด้วยกันไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัว Git นี้เอาไว้สำหรับเราดาวน์โหลดโปรแกรมมาลง ส่วนถ้าเกิดเป็นตัว AnimateDiff เนี่ย ผมจะเสนออีกตัวหนึ่งด้วยคือตัว Anaconda เพราะว่าตัวนี้จะเอาไว้ทำตัว Virtual Element Git search คำว่า Git ไปเลย แล้วดูอันแรกก็จะมีตัวที่ให้ดาวน์โหลดนะครับ ก็ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์มาจะเป็นเวอร์ชันไหนก็ได้ นี่นะครับ Python 3.10 โอ้ Ctrl F Ctrl F เพื่อค้นหา จุด10.9 โอเค เจอแล้วหนึ่งตัว จุด10.9 ไฟล์เราเป็น Windows ก็ดาวน์โหลดเป็นตัวที่เป็นนี่ที่เขา recommend นะครับ เป็นตัว installer กดดาวน์โหลดมาได้เลย <coughs> ซึ่งผมก็ดาวน์โหลดมาแล้วทั้ง 2 ตัว โอเค เรามาก็เริ่มทำการลงได้เลย ตามตัวนี้จะลงตัวไหนก่อนก็ได้นะครับ ผมก็ลง Git ก่อนละกันลง Git เสร็จแล้ว ต่อมาเป็นตัว Python ตรงนี้เลยหน้านี้ อย่าลืมกด Add Path ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปก่อน ตรงนี้หลายคนชอบทำพลาดกัน พอไม่ Add Path ทำให้เวลาโปรแกรมมาเรียกหา Python นะมาเรียกหาไม่เจอ อันนี้ก็เลือก install now ได้เลย โอเค install เรียบร้อย ปิดไปได้ไม่มีอะไร ต่อมาเป็นตัว Anaconda สำหรับทำ Virtual Environment นะครับ เลือก path ไหนก็ได้ บางคนกลัวไดซีเต็ม พอไดซีดิสน้อย ก็อาจจะเลือกทั้งหมดไปไว้ที่ไดดีก็ได้นะครับ โอเค จบกับโปรแกรมที่เราต้องลงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันกับเครื่องข้างนอก เพราะว่า VMware มันไม่มีการ์ดจอครับ ผมลองลงแล้วลงโปรแกรมไม่ผ่าน อันนี้เลยมาสอนวิธีการลงโปรแกรมเบื้องต้นเฉยๆก่อนนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งตัวโปรแกรม AnimateDiff นะครับ คือตอนนี้มันจะเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างนิยมเลย เพราะว่าสามารถทำภาพเคลื่อนไหวได้ค่อนข้างจะบอกว่าง่ายไหมก็ไม่ง่าย แต่ทำให้ภาพมันมีมิติมากมากกว่าเดิม คือความผิดเพี้ยนไม่ค่อยเยอะ glitter ไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็สามารถทำกี่เฟรมก็ได้ จะเอาความยาวเป็นกี่วิกี่นาทีก็ได้ แล้วแต่เครื่องเราจะไหวนะฮะ จะต้องเรียกว่ามันทำได้ดีกว่าตัวที่เป็น AnimateDiff ตัวปกตินะครับ แต่การใช้งานตัวนี้ไม่ใช่ extension นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว standalone ก็คือจะเป็นการลงโปรแกรมเพิ่มอีกตัวหนึ่งเหมือนตัว SD 111 เลยนะครับ ใช้แยกกัน ใช้แยกกัน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เขา fork มาแต่ว่าคนจะนิยมที่สุด จะเป็นชื่อ AnimateDiff-cli-prompt-travel นะครับ ลิงก์ตามนี้ได้เลย เดี๋ยวดูได้ในคอมเมนต์นะครับ โอเคก็อ่ะเดี๋ยวผมงั้นให้ดูตัวอย่างของคลิปที่ผมได้ลองทำมาแล้วอ๋ออันนี้คลิปที่ได้ลองทำมาแล้วนะฮะ เราก็สามารถทำแบบความยาวได้ค่อนข้าง เท่าไหร่ก็ได้กี่เฟรมก็ได้ มีค่าพารามิเตอร์ให้ตั้งค่าได้ค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ตอนนี้มันใช้ LoRA ได้ ใช้ ControlNet ได้คุมได้หลายตัว แต่ตัวนี้คือ gen จาก prompt เดี่ยวๆเลยนะฮะยังไม่ได้ใช้ ControlNet ชื่ออะไรดีนะ S R K เยอะเหลือเกิน โอเค เราเข้ามายัง directory ที่เราต้องการจะลงโปรแกรมนะครับ แล้วเราก็พิมพ์ cmd ที่ path ด้านบนเลย มันก็จะเปิดตัวหน้าจอดำๆ ขึ้นมายัง path ที่เราเลือกไว้นะครับไล่ไปที่ step ใส่ git clone ก่อน git clone แล้วก็ตามด้วย URL นะครับ ตัวนี้มาเลย ก็จะได้มีการดาวน์โหลดโปรแกรมมา โปรแกรมมันขนาดเล็กครับ ไม่ใหญ่ ส่วนที่ 2 ไป cd เข้าไปที่นี่ ในหน้า GitHub ของเขาอ่ะเขาพิมพ์ผิด จริงๆ มันจะต้องเป็นชื่อนี้เต็มๆเลยนะครับ นี่ถึงจะเข้าได้ หรืออย่างเมื่อกี้นี้ ย้อนกลับมาก่อน อยากรู้ว่ามันลงโปรแกรมอะไรบ้าง dir ดูก็ได้ครับ ว่าตอนนี้มันสร้างตัว directory นี้ขึ้นมาแล้ว หรือเราเข้าไปดูที่โปรแกรมมันเองเลยก็ได้ ที่ path นี้นี่ก็จะมีการดาวน์โหลดตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ยุบลงไปก่อน กดลูกศรขึ้นเพื่อย้อนคำสั่งได้นะครับ โอเค เราเข้ามาที่ path ตั้งต้น ให้ระลึกไว้เลยว่าตัวนี้มันเป็นโปรแกรมที่เราทำงานผ่าน Command Line ก็คือเราจะทำงานผ่านตัวหน้าจอดำๆนี้เป็นหลัก path ที่เราใช้อ่ะจะอยู่ที่ path โปรแกรมตั้งต้นตรงนี้เลยนะครับ โอเค ต่อมา cd ไปแล้วใช้คำสั่งตัวสร้าง environment นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคำสั่งเดียวกันไหม แต่ว่าคำสั่งก่อนที่ผมใช้จะเป็นตัวนี้ python -m แล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับ venv venv อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ก็ตั้งชื่อตามนี้เลย ปึ้ง enter ก็รอมันดาวน์โหลดตัวโอเค เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดกลับมาดูในนี้ จากตอนแรกเราจะไม่มีโฟลเดอร์นี้นะครับ ตอนดาวน์โหลดโปรแกรมมาโฟลเดอร์นี้จะไม่มี พอเราเรียบร้อยมันจะสร้าง library มาให้เรียบร้อยนะครับโอเค ต่อมา เราก็เข้าไปตัว Active เท่าที่อ่านมาเขาแนะนำให้ใช้แค่ว่าถึงแค่ Active นะครับ ไม่ต้อง run .bat นี่แค่นี้เลย venv/script/active เอ้ย activate นะครับ โอเค ไม่ต้องมี .bat นะครับ เหมือนมันจะใช้การรันกันคนละตัว โอเค พอเรารัน active แล้วเราจะมี venv ตอนนี้ก็คือเราเข้ามาใช้งานในตัวที่เป็น virtual environment แล้ว พวก directory ไม่ใช่ ต้องเรียกว่าพวกซอฟต์แวร์ หรือว่าพวกโมดูลต่างๆ ที่เราโหลดมาที่อยู่ใน virtual environment เนี่ย ก็จะดึงจากในนี้นะครับ ต่อมาเลยตามนี้เราไม่ต้องถึง python m เรามาแค่ pip install ครับใช้คำสั่งแค่นี้พอ เพราะเราลง เอ้ย อ๋อ ต้องลง pip install ด้วย ใช่ใช่เรามี Python มี Git มี pip แล้วก็มี Anaconda เป็น 4 โปรแกรมนะครับ แต่ส่วนใหญ่เพื่อนๆที่ใช้ตัว HD กันก็จะลงโปรแกรมพวกนี้อยู่แล้ว อันนี้ก็จะไปดาวน์โหลดตัวโมดูลพวกนี้มา โอเค อาจจะมีเตือนเรื่องไวรัสนิดนึง รอมันเช็คอ่าฮะ จะช้าจะเร็วอยู่ที่อินเทอร์เน็ตด้วย แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ที่ใช้งานนะครับ เพราะว่าพวกไฟล์โปรแกรมพวกนี้มันจะเป็นไฟล์ขนาดใหญ่ บางทีฮาร์ดดิสก์ธรรมดาก็จะใช้งานช้านิดหนึ่ง ดังนั้นแนะนำเป็นตัว NVMe ก็จะทำงานได้เร็วขึ้น รอมันดาวน์โหลด เรามาให้เพื่อนๆดูกันดีกว่าว่า ลงโปรแกรมคือจริงๆก็จะเป็นตามที่หน้า GitHub ของเขาเสนอมาเลย ที่เขาบอกมาเลยว่าจะต้องตัวไป install package พวกนี้ ไป install -e dot ก็คือจะไปดู requirement ของตัวนี้ แล้วก็ลงตัว xformer นะครับ แล้วเราก็จะลงตัวที่เป็น .stylize ด้วย คือตรงนี้เขาจะไปดึงตัว requirement ของ stylize ถ้าเกิดเราจะใช้งาน ต้องบอกว่า stylize จะเป็นฟีเจอร์หนึ่งของตัว AnimateDiff ตัวนี้ครับ มันจะไปแกะวิดีโอออกมาทำเป็นเฟรม แล้วก็เอาแต่ละเฟรมมาเข้า ControlNet นะฮะ ตัวนี้ก็น่าสนใจ ส่วนตัวข้างล่างเป็นตัว dwpose ตัวนี้จะเป็นตัว ControlNet Open Pose นะครับ จะเป็นตัวก้างปลาที่ใช้ในการคุมท่าทางของตัวละครในภาพนะครับ น่าใช้งานทุกตัวเลย ก็เลยจะให้ลงทุกตัว command เราก็คือจะตัดตัวที่เป็นฟังก์ชันขีด m ออกนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลย pip install ขีด e ตัว แล้วก็มี dot ด้วยนะครับ อย่าลืม dot pip install xformer pip install ขีด e แล้วก็ dot stylize แล้วก็ตัวข้างล่างก็เป็น dot dwpose ตามนี้เลยนะครับ เราก็จะลงโปรแกรมไปเรื่อยๆ ไล่กันไปทีละตัวเลย ถ้าเกิดเรารันลง install ได้ปกติไม่มีปัญหาอะไร มันก็จะขึ้นมาเขียวๆขาวๆแบบนี้นะครับ ไม่มีอักษรแดง บางทีถ้าเกิดเราลงไม่ได้บางตัวอย่างเงี้ย เราต้องดูเอา error code มานั่งดูว่ามันทำไมมันติดอะไรมันถึงลงไม่ได้นะครับโอเค ตัวที่ 2 ลงเสร็จแล้ว ต่อมา install xformer นะครับ ตัวนี้จำเป็นเลย เพราะมันจะทำให้ใช้งานตัว VRAM น้อยลงนะครับ จะทำงานได้เร็วขึ้นแล้วก็ใช้ VRAM น้อยลง โอเคเสร็จแล้ว ต่อมาตัว Stylist ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เน้นถ้าให้ Copy คำสั่งมาลงนะครับ มันจะถูกต้องมากกว่าเราพิมพ์เอง เพราะบางทีเราพิมพ์เอง มันมีเว้นวรรคผิดหรืออะไรผิดเนี่ย มันก็จะทำให้โปรแกรมมีปัญหาได้ Error ได้ครับ โอเค Stylist ลงเรียบร้อยแล้ว ต่อมาตัวสุดท้ายตัว OpenPose นะครับ โอเค ตอนนี้คือเราลงโปรแกรมทั้งหมดแล้ว พร้อมใช้งานนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวโปรแกรมตัวนี้ AnimateDiff CLI Prompt ตัวนี้นะครับ ไม่มี GUI นะครับ คือไม่มีหน้าจอในการใช้งาน การใช้งานทั้งหมด เราจะทำผ่านตัวที่เป็นหน้าจอดำๆตัว Command Line ตัวนี้ กับตัวที่เป็น Json file นะครับ ก็คือจะเป็นไฟล์ที่อยู่ใน config prompt จะเป็น Json file ในนี้นะครับ เราต้องเปิดไฟล์ขึ้นมาเพื่อแก้ไขข้อมูลข้างใน นี่ต้องแก้ไขข้อมูลข้างในพวกนี้นะครับ แล้วก็เซฟไป ดังนั้นก็สำหรับคนที่คุ้นเคยก็จะไม่มีปัญหาอะไร บางคนไม่คุ้นเคย ก็ถ้าเกิดอยากลองใช้อาจจะต้องใช้เวลาเรียนรู้สักนิดหนึ่งนะครับ โอเค หลังจากเราติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้ว ต่อมา ในขั้นตอนการใช้งานเราจะต้องเอาโมเดลต่างๆ ไปลงนะครับ แต่ผมให้กลับมาดูที่ตรง Data Controlnet Base แล้วก็ปรับเป็น Large Icon ก็ได้ นี่ครับ เพราะว่าเจ้าของโปรแกรมเขาวางบั๊กมานิดนึงว่าเขาดันเอาไอ้รูป 3 รูปนี้มาวางไว้ แล้วเวลาเราสั่งเจนภาพปุ๊บมันกลายว่ามันเอา 3 รูปนี้เข้าไปเข้า ControlNet ทั้งๆที่เราไม่ได้ต้องการเลย ดังนั้นเรามาลบในนี้ให้หมด อาจจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ อยู่ใน Soft Edge กับอยู่ไปจะอยู่ใน Open Pose กับ Soft Edge นะครับ 2 ตัวนี้ มันหมายความว่าไง ถ้าเกิดเราจะใช้ ControlNet เราสามารถเอาภาพที่จะเอามาทำเข้า ControlNet แต่ก็ต้องบอกว่าสมมุติว่าเราจะทำทั้งหมด 64 เฟรม เราก็ควรจะมี ControlNet ภาพตรงนี้ 64 ภาพนะครับ ก็อันนั้นเดี๋ยวเป็น part ต่อไปละกัน ตอนนี้เอาแค่ basic เบื้องต้นก่อน โอเค เรากลับมาที่ path ตัวโปรแกรมตั้งต้นเลย เราจะมาลงโมเดลที่เกี่ยวข้องที่จำเป็นนะครับ ซึ่งโมเดลที่จำเป็น ก็จะมี ตัวนี้ 1 ตัวที่เป็น Motion Model นะครับ ตัวนี้เป็นหัวใจหลักเลย เป็นว่า ทำไมเราเวลาเราสั่ง prompt ไปแล้วทำให้ภาพมีการขยับมีการเคลื่อนไหวได้ มันจะอ้างอิงมาจากตัว Motion Model ตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวโมเดลหลักที่เราจะใช้งานก็คือตัว Checkpoint หรือถ้าเกิดเราต้องการใช้ LoRA เราก็สามารถเอา LoRA ไปวางไว้ได้ โอเค เดี๋ยวผมเอา LoRA ไปวางไว้ด้วยละกัน LoRA เป็น Add Detailer ก็ได้ จะเป็นตัว ที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับ โอเค เรากลับมาที่โฟลเดอร์โปรแกรม การที่จะเอา path ไปไว้จะอยู่ที่โมเดลเข้ามาที่ Data ก่อน แล้วก็โมเดล นะครับ ตรงนี้จะมี 2 อัน Motion Model ก็คือ จะเป็นตัวที่เป็น Motion MM ตัวนี้นะครับ เอามาวาง ถามว่าตัวนี้หาดาวน์โหลดจากไหนได้ เข้าไปยังหน้าเว็บหลัก จะมีปึ๊บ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  เอ๊ะ ไม่มีให้ดาวน์โหลดหรอ น่าจะอยู่บนสุดแน่เลย อ๋อ มันต้องกดเข้าลิงก์นี้ไปอีกทีหนึ่ง ได้แหละ มันจะลิงก์มายัง Reddit ของตัวคนผู้พัฒนานะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาวางผ่านไว้ให้ข้างนอกละกัน อุ้ย ไม่ใช่สิ ไม่ดาวน์โหลดตัวนี้ ฮะ อาจจะอยู่ที่ Hugging Face แล้วก็ตามชื่อแล้วก็ AnimateDiff นะครับ จะอยู่ในส่วนของไฟล์ เราแนะนำให้ดาวน์โหลดตัวที่เป็นตัวล่าสุดคือ md underscore sd underscore v15 underscore v2 คือให้ดาวน์โหลดตัว v2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว LoRA พวกนี้จะเป็น LoRA ที่ใช้ในการ ปรับมุมกล้องจะเป็นฟีเจอร์ใหม่ของเขาที่เพิ่งออกมา ดาวน์โหลดไปด้วยก็ได้ครับ เพราะว่าน่าใช้งานอยู่ โอเค ตรงนี้เราก็สามารถมากดดาวน์โหลดไปเลย ลงไว้ในเครื่องนะครับ ผมภาพนี้เก็บเอาไว้ก่อนเยอะมากโอเค กลับมา หลังจากเราลงตัว Motion Model แล้ว เราก็มาลงตัวที่เป็นตัว Checkpoint นะครับ อันนี้ไม่สามารถทำ direct หรือว่าทำ Centralize ได้นะครับ ก็จะมี 2 ตัว ตัวที่เป็น Checkpoint กับตัวที่เป็น LoRa เอามาวางไว้อย่าง path เดียวกันเลยนะครับ โอเค 2 อันนี้วางโมเดลหมดแล้วครับ